วันนี้ฮุนเซนถูกกดดัน จากเครือข่ายแก๊งอาชญากรรมข้ามชาติ ที่ไปลงทุน ในกัมพูชา ข้อเสนอใหม่ของฮุนเซนหมายความว่าอย่างไร หมายความว่า ขณะนี้ ฮุนเซนได้ยื่นข้อเสนอ ใหม่ให้กับผู้นำรัฐบาลของไทย ผ่าน ตัวกลางผู้ประสานงานที่อยู่ในประเทศไทย ก่อนที่จะพูดกันถึงข้อเสนอใหม่ เรามา ดูสถานการณ์ ในปัจจุบัน ของกัมพูชา วันนี้ฮุนเซนถูกกดดัน จากเครือข่ายแก๊งอาชญากรรมข้ามชาติ ที่ไปลงทุน ในกัมพูชา ไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายบ่อนคาสิโน เครือข่ายคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์ และเครือข่าย พนันออนไลน์ ซึ่งคนเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นคน ที่จะต้องเสียเงินค่าตั๋งให้กับฮุนเซน ซึ่งค่าตั๋งรวมกันแล้วประมาณ ร้อยละสามสิบ ส่งไปที่พนมเปญให้กับฮุนเซน สิบเก้า ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ คนของฮุนเซนที่ชื่อกกอานซึ่งเป็นตัวแทนในการเก็บสวยทั้งหมด เป็นคนไปแจกจ่าย ให้กับ คนในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นตัวผู้ว่า จังหวัดต่างๆตั้งแต่จังหวัด เกาะกงจังหวัดโพธิสัตว์จังหวัดพัตบอง จังหวัดไพริน ปอยเป็ดอย่างเงี้ย บันเตียเมนเจย อุดรมีชัยนี่ก็ต้องไปจ่ายเขาจ่ายหัวหน้าตำรวจด้วยแล้วก็จ่ายให้เหล่าทหารทั้งหลายด้วย ใน สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ก็แจกจ่ายกันไป ส่วนส่งเข้าไปที่พนมเปญ สิบเก้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หักค่าตั๋งประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ กลุ่มแก๊งอาชญากรรมเหล่านี้ เขาขาดรายได้ มาตั้งแต่เกิดวิกฤตการณ์ ก่อนการสู้รบ ระหว่างไทยกับกัมพูชาประมาณสัก สิบกว่าวัน บ่อนการพนัน ปิดกิจการ พนันออนไลน์คนแทงน้อยลง คอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์ ทำหน้าที่ในการหลอกต้มคนไทยไม่ได้ตามที่ตั้งเป้าไว้ เมื่อมีการสู้รบกันด้วยอาวุธ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมเป็นต้นมา ถือว่า คาสิโนนี่ปิดตาย คอลเซ็นเตอร์มีบ้าง สแกมเมอร์มีน้อย ส่วนที่ เลี้ยงดูแก๊งอาชญากรรมได้ทุกวันนี้ก็คือพนันออนไลน์ซึ่งประเทศไทยยังไม่จัดการ ดังนั้นเมื่อเงิน ของแก๊งอาชญากรรม เริ่มร่อยหรอลง เงินที่จะส่งให้กับฮุนเซนก็น้อย มีผลกระทบเป็นลูกโซ่ ทั้งฝั่งแก๊งอาชญากรรมข้ามชาติทั้งหลายแหละ จึงกดดันไปที่ ฮุนเซน ผ่านก๊กอานขอให้ ฮุนเซน ยุติแนวคิดที่จะเปิดการสู้รบกับไทย แล้วพยายามหาทางเจรจา ให้สถานการณ์ชายแดนกลับเป็นปกติโดยเร็ว นี่คือข้อ ที่แก๊งอาชญากรรมข้ามชาติทั้งหลายที่อยู่ในกัมพูชาเรียกร้องขอให้ฮุนเซนฮุนเซนช่วย อีกกรณีหนึ่งเป็นปัญหาที่ทับซ้อนขึ้นมานั่นคือเงินทุนสำรองระหว่างประเทศ ของ เขมร เหลือใช้เพียงแค่ หนึ่งเดือน ไม่เกินสองเดือน เงินทุนสำรองระหว่างประเทศหมายถึงเงินตราต่างประเทศ ซึ่ง เขมรเนี่ยก็ใช้เงินตราต่างประเทศ อยู่สองเงินตราเป็นหลัก หนึ่งก็คือดอลลาร์ใช้ดอลลาร์เป็นหลักแล้วก็มีหยวนแซมนิดหน่อย ส่วนในท้องตลาดทั่วไปก็ใช้อยู่สามสกุล นี่ไม่เกี่ยวกับรัฐบาลนะครับประชาชนทั่วไปที่ซื้อขายกันอยู่ ใช้เงินตราอยู่สามสกุล หนึ่งใช้ดอลลาร์ สองใช้เงินบาทของไทยสามใช้เงินหยวน วันนี้เงินทุนสำรองระหว่างประเทศก็คือเงินดอลลาร์และเงินหยวน ที่เป็นเงินคงคลังของ กัมพูชา มันหมด มันหมดแล้วมันจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นครับหมดก็คือเวลากัมพูชาซื้อสินค้าจากต่างประเทศ ต้องจ่ายเป็นดอลลาร์ เมื่อเงินดอลลาร์หมด ก็ไม่รู้จะเอาเงินดอลลาร์ที่ไหนไปจ่ายค่าสินค้าและค่าสินค้าสำคัญที่กัมพูชา ใช้เงินดอลลาร์ซื้อก็คือหนึ่งน้ำมัน สองก๊าซธรรมชาติสามสินค้าอุปโภคบริโภคจากเวียดนาม ส่วนเงินหยวนนี่สามารถที่จะจ่ายได้ เงินหยวนจ่ายค่าน้ำมันไม่ได้ เงินหยวนจ่ายค่าก๊าซธรรมชาติไม่ได้แต่เงินหยวนจะจ่ายได้เฉพาะสินค้าอุปโภคบริโภคบางส่วน ที่เป็นสินค้าของจีน ผ่านแดนมาที่เวียดนามหรือเป็นสินค้าจากจีนที่เข้ามา กัมพูชาโดยตรงเนี่ย บริษัทของจีนก็ จ่ายรับค่ารับเงินหยวนในการชำระค่าสินค้าแต่มันจะหมดแล้ว ทั้งเงินดอลลาร์ทั้งเงินหยวน ในเงินทุนสำรองระหว่างประเทศของกัมพูชามันจะหมด ประมาณการกันว่า ไม่เกินครึ่งเดือน ตุลาคม เงินหมดแน่ ภาวะที่รออยู่ต่อหน้าก็คือการก่อจลาจลของคนกัมพูชา ก่อจลาจลในขณะที่ฮุนเซนมีอำนาจ สิ่งที่ฮุนเซนทำก็คือการจัดการขั้นเด็ดขาดกับพี่น้องประชาชนชาวเขมรที่เขาลุกขึ้นมา เรียกร้องให้รัฐบาลช่วยเหลือเพราะมันเดือดร้อนนี่ครับน้ำมันก็ไม่มี เพราะไม่มีเงินดอลลาร์จะไปซื้อแล้ว เข้าแถวกันเติมน้ำมันแบ่งปันน้ำมันกันกัดหุงต้มไม่มีต้องไปเอาฟืนหาถ่านมาหุงไอ้คนที่อยู่ในชนบทก็พอไปได้แต่คนที่อยู่ในเมืองเนี่ยมันอยู่ไม่ได้ อาหาร ที่นำเข้า จากเวียดนามบ้างจากจีนบ้างซึ่งตอนนี้เนี่ย ก็ ร่อยหลอลงไม่ใช่เขาไม่ขายให้นะครับ เขมรไม่มีเงินซื้อ และที่รัฐมนตรีต่างประเทศของเราประชุมร่วมกับรัฐมนตรีพาณิชย์ หาทางรักษาตลาดกัมพูชาไว้โดยรัฐมนตรีพาณิชย์เสนอให้ ขนสินค้าจากไทย ผ่านลาว ไปที่กัมพูชา ไอ้พวกทหารเขมรมันจับทุกคันนะ จับแล้วก็ยึดแล้วก็เอาเลยเดี๋ยวนี้มันเป็นสภาพบ้านป่าเมืองเถื่อน ถูกจับไปแล้วห้าคันรถ ทหารเขมรที่เมืองสตึงแตง ถ้าเห็นว่าเป็นสินค้าของไทย จะยึดสินค้าเหล่านั้นเป็นของตนเองและเอาสินค้านั้นไปแจกจ่ายให้กับ ครอบครัวทหารหาญของตนเองคำถามก็คือแล้ว รัฐมนตรีพาณิชย์ของเรานี่จะส่งสินค้าผ่าน ลาวไปยังเขมรทำไมผ่านลาวก็ผ่านเส้นทาง ช่องเม็กเข้าปากเซปากเซเลี้ยวขวา ไปที่เมืองโขงเมืองโขงก็ข้าม แม่น้ำโขง ไปจังหวัดสตึงแตรงเนี่ย แล้วถามว่ามันจะไปรอดได้ยังไง มันไม่รอดครับ ดังนั้นจึงต้องบอกไปว่าไอ้ที่รัฐบาลไทยกำลังคิดล้วนแล้วแต่คิดโดยพื้นฐานที่ไม่รู้เรื่อง ดังนั้นไอ้เรื่องที่แก๊งอาชญากรรมข้ามชาติกดดันให้ฮุนเซนยกเลิกแนวคิดที่จะสู้รบกับไทยอีกรอบ กับเงินทุนสำรองระหว่างประเทศของเขมรกำลังหมด มันจึงทำให้ ภาวะ ความตึงเครียดเกิดขึ้นในการนำของกัมพูชาในปัจจุบัน